สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าความหน่วงของเครื่องสแกนนะครับ ความหน่วงเนี่ย มีผลต่อการสแกนนิ้วนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเกิดเราตั้งไว้ความหน่วงเนี่ยเป็น 1 นาทีนะครับ เวลาพนักงานเนี่ยสแกน 1 ครั้งปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
แล้วครั้งที่2เนี่ยเขาจะสแกนซ้ำเนี่ยต้องรอ 1 นาทีถึงสแกนได้นะครับ ก็อันนี้ก็วิธีการไปตั้งค่าเนี่ย ให้กดเข้าสู่เมนูแอดมินก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าสู่โหมดแอดมินนะครับ มันจะอยู่ที่ตั้งค่าระบบนะครับ กดปุ่มลงมา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ไปที่รายละเอียดการบันทึกนะครับ ความหน่วงเนี่ยจะอยู่ที่ตรวจสอบเวลาอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับกดคลิกเลือกนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยนาทีนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเลขหนึ่งก็ความหน่วง 1 นาทีนะครับ ก็จะแนะนำเป็นความหน่วงไม่มีนะครับ เพื่อการแบบสแกนปุ๊บแล้วมันไม่เข้าแล้วพนักงานก็จะสแกนเข้าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ ก็คือไม่มีก็คือสามารถสแกนได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัด นะครับพอ เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กด ESC ออกมานะครับ ESC ออกมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองสแกนดูได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มันก็จะสแกนแบบซ้ำแบบนี้ได้นะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ